นั่นแหละ ได้นิพพานบาดสุดท้ายโลด หรือว่าได้ตอนก่อนทันได้ตายนี่ เอิ้นว่าทิฏฐธรรมนั่นน่ะ ก็อย่างหนึ่ง ฟังให้ดีๆ ฟังให้เข้าใจ คำว่าสังขารุเปกขาญาณ โดยภาษาบาลี รู้เท่าทันสิ่งที่อุบัติขึ้น รู้เท่าทันสิ่งที่เข้ามากระทบ รู้ให้มันทัน คำว่าทันนี่ อย่าไปเอาสิ่งที่เห็นภายในภายนอกนำเข้ามาคิด เข้าใจบ่ล่ะ นะ สิ่งที่ได้ยินภายในภายนอก ได้อธิบาย มันละเอียดอีหลีเด้ แนวจั่งซี้ คำว่าภายใน คือมันเกิดขึ้นเอง ปราศจากรูปวัตถุที่กระทบกระทั่งให้เกิดเสียงได้ สมมุติว่าเฮาทำสมาธิอยู่นี่ แต่ว่าสมาธิของเฮาบ่ได้เน้นหลับตาเด้อ เน้นมืนตา เน้นมืนตา นั่งอยู่เทิงโขดหิน นั่งอยู่เทิงโขดหิน จับลมหายใจ ตานี่เหลียวไปเบิ่งตามกกไม้ เหลียวไปตามท่งนา เห็นรถแล่นไปแล่นมา ทั้งได้ยินเสียงรถพร้อม เฮาก็บ่คิดเลย แต่ว่ามีเสียงหนึ่งเกิดขึ้นบัดนี้ เป็นเสียงเขาสีซอ เป็นเสียงสีซอ ดังมาจากอากาศ นี่เอิ้นว่าภายใน ส่วนภายนอกมันก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ คำว่าเห็นภายนอกนี่ เฮาเห็นคน เกิดจากคน เกิดจากหมากัดกัน เสียงเกิดจากเสียงหมากัดกัน เกิดจากคนเปิดเพลง เกิดจากคน นี่คือภายนอก รู้แหล่งที่มาของเสียง เฮาก็บ่นำมาคิด แต่ว่าสิ่งที่ภายในนี่คือบ่รู้แหล่งที่มาของเสียง เสียงสีซออู้อี้อู้อี้ หรือบางทีก็เสียงธรณีกรรแสง ม่วนคัก จักว่าล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ม่วนดอก แต่ว่าเฮาฟัง เสียงธรณีกรรแสงโดยสีซอนี่ ถ้าสิเว้าเรื่องม่วน ม่วน จักว่าล่ะ ม่วน ม่วนอยู่ หังบ่ติด ม่วนเด้ พวกอันแอะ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 นั่นน่ะ จักว่าล่ะ <laughs> มันรู้จักว่าล่ะ เด็กน้อยซุมื้อ มันจักแม่งหยัง พ่อกับแม่งบ่ได้สอนแนวนี้เนาะ สอนแต่ได้ร่ำได้รวยนั่นแหละ ม่วน ก็ฮู้อยู่เด้ล่ะว่ามันม่วน จั่งซั้น นี่คือบ่รู้แหล่งที่มาของเสียง แต่ว่าเฮาบ่ไปติดใจ เฮาบ่ไปติดใจ เฮาบ่ไปค้นหาว่าเสียงนี่เกิดขึ้นจากหยัง เทวดาบ่นอนี่ อันนั้นบ่นอนี่ อันนี้บ่นอนี่ บ่ ฮู้ยินซื่อๆ นี่แหละคำว่าภายในภายนอกนั่นน่ะ ฟังให้ดีๆ ประเภทหลับตานี่ โอ้ย หังหลาย อันจั่งซั้น ขนาดเฮามืนตามันก็ยังมีอยู่ตลอด นี่แหละ จึงบอกว่าแต่ละคน ถ้าละนิมิตเพิกนิมิตบ่เป็น แต่เมินตาเฮ็ด มันคาอยู่หั่นจนชินเป็นนิสัยล่ะ พอแต่เห็นหยังปั๊บ เฮ้อ โลดเอามานำเว้ากันเด้บัดนี้ มันสิละกิเลสยามใดวะ มันสิละยามใดนี่ มันสิละอุปาทานยามใดนี่ มันนั่งคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นี่ มันหลาย เฮาบ่แม่นว่าเฮาหากะเฮ็ดเนาะ เฮาเป็นล้านเทื่อแล้วแหม บอกได้เลยว่าล้านเทื่อ มันเลยนั่นล่ะ นี่บอกอย่างน้อย บางทีเนี่ย <clears throat> นั่งบ่ได้หลับตาเด้นี่ เห็นเขาอพยพขบวนเกวียน มีเกวียน มีม้า มีงัว มีควาย ไล่กันเป็นฝูง เป็นคือกันอพยพบ้านนี่นะ บักหลายเด้ มันก็รู้บอกขึ้นมาได้อยู่ซื่อๆ แหละว่าประมาณ 40,000 กว่าจังซี้ บ้านน่ะอพยพไป เว้ากันกว้างทางกว้างทางไปเด้ นั่นน่ะ พวกอพยพ แต่ว่าไหลเข้าไปในเหง้าไม้นั่นแหละ แล้วก็ไปสุดที่มันไหลเข้าไปในเหง้าไม้จังซี้ น้อยๆ ส่ำมดนี่นะ แต่ว่าเป็นคน เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> นั่นแหละคือสิ่งที่มันเห็น เห็นบ่ เห็น เห็นจริงๆ นั่นแหละ แต่ว่ามันบ่จริงดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปใส่ใจกับมัน เป็นจั่งซั้น อพยพ บางทีมันมีไฟไหม้ แต่ไฟไหม้นั่นเกิดจากไฟไหม้ คือคนเฮาจุดเอานี่แหละ ตอนนี้ มันก็เห็นต่อหน้าต่อตาเฮานี่แหละ พากันตักน้ำแล่นฮ้องโสงเซงโวงเวงกันเด้ แต่ว่ามันอยู่ต่ำๆ ส่ำตุ้มม่องนี่แหม อธิบายยากว่ะ <laughs> คือส่ำอันหญ้าปากควายนี่นะ สูงส่ำตุ้มม่องแล้ว ไฟไหม้ป่ามาธรรมดา ไฟไหม้น้อยๆ หนึ่งเด้ แต่ว่าพวกเขารู้สึกว่าเป็นไฟไหม้บ้าน บึ้มบั้มบึ้มบั้มมา เขาก็ฮ้อง โอ้ย ทิดมี ลุงศรี อ้าว มาซอยดับไฟแหน่ ไฟไหม้บ้านข่อย ไฟไหม้เฮือนข่อย แล่นตักน้ำ มีสระ มีบ่อน้ำ มีน้ำสร้าง มีแบบนั้น เฮาก็เบิ่งอยู่หั่นแหละ เบิ่งซื่อๆ เด้ บ่ได้คิดอิหยังดอก เบิ่ง แล้วก็ไหม้เฮือนนั่นไหม้เฮือนนี่จังซี้นะ แล้วก็พากัน เอ้ย เจ้าปู่เจ้าตาเอ้ย ผีฟ้าผีแฝนผีเมรุผีเมือง ก็เว้าไปเด้บัดนี้ ซอยลูกเต้าเหล่าหลานแหน่นะ เฮาก็เลยฮู้จักว่าพวกนี้ถือหยัง อ๋อ พวกนี้ถือพวกศาลปู่เจ้า ศาลปู่ตา หรือถือผีนั่นนะ ว่าง่ายๆ ว่าถือผีนั่นแหละ มันก็ผุดขึ้นมาเองดอก ความรู้อันนี้นั่นน่ะ เฮาบ่ได้ยืนยันกับไผเด้ เฮาก็รู้แต่เฮา รู้ก็ถิ่มซื่อๆ เด้นี่ อ๋อ พวกนี้ถือผี ก็เลยเป็นแบบนี้ เวลาเกิดอิหยังขึ้นก็ซ่าง ฮ้องหาแต่ผี เลยไปเกิดเป็นบริวารผี ว่าง่ายๆ น้ำท่วมคือกัน ฝนตกหน่อยๆ นี่ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กส่ำนี่ แค่น้ำท่วมหญ้า หญ้าสูงส่ำตุ้มม่องนี่นะ น้ำท่วมก็ โอ้ย น้ำท่วมบ้าน พากันขนของขึ้นเทิงโพน บ่แม่นโพนบักใหญ่คือเฮาเห็นเดี๋ยวนี้นี่ โพนอะเยาะน้อยๆ ของเขา ในเมืองของเขาแหม นั่นแหละ เป็นจั่งซี้ บุพกรรมของความถือสิ่งอื่นนอกจากตนเป็นที่พึ่ง บ่ได้ถือธรรมะของพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นจั่งซั้นแหละ มีหยังก็เกิดฮ้องหาตั้งแต่สิ่งอื่นๆ มาให้ซอยปกปัดปกป้องเจ้าของเอง เนี่ยโทษของมัน มันก็นั่งเบิ่งธรรมดานี่ นี่แหละ มันบ่แม่นแค่นี้ มันเยอะมากมายกว่านี้ จักสิดึงอันใดขึ้นมาเว้าแหน่ มันหลายๆ จนลืม <laughs> แล้วแต่มันสิคิด แล้วแต่มันสิผุดขึ้นมาเว้าเด้ เยอะแยะ นั่นแหละ ก็เลยว่า บัดนี้คนที่ไปสนใจใส่ใจ เลยเข้าใจว่าเจ้าของนั่นตาทิพย์ หูทิพย์ ได้ทิพจักขุญาณ ได้กะซ่างตั๊ว ถ้าได้แล้วไปเกิด กูสิได้ไปหยังวะ เนาะ ฟังดีๆ ได้แล้วไปเกิดนั่นน่ะ ได้แล้วเอามาติดใจ แล้วมาเว้าว่าหูทิพย์ตาทิพย์แบบนั้นแบบนี้ มันก็เกิดอยู่ ก็สิได้ไปหยัง แม่นบ่ซั่น ผู้เพิ่นได้ก่อน ผู้เพิ่นเก่งกว่าเฮา ผู้เพิ่นสอนเฮา คือพระพุทธเจ้านี่ ตายแล้วเด้ล่ะ เนาะ หรือยังอยู่อะ แม่นบ่ตาสิน ยังแต่ธรรมะเพิ่นเท่านั้นเด้ พระโมคคัลลาหั่นเก่งกว่า แต่ว่าเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชนะ เนี่ย ตายแล้ว จั่งซั้นตั๊ว พูดถึงว่าบ่ให้ติด เข้าใจบ่ บ่ให้ไปดึงสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาเว้า มื้อนั้นเห็นนั่น มื้อนี้เห็นนี่ เอามาเว้ากัน โอ้ย ละอันใดมาปฏิบัตินี่ ละหยังนี่ ละอิหยังมันนี่ มันมีแต่ตัณหา เพิ่มตัณหา อยากเห็นนั่นเห็นนี่ เอามาเว้ากัน เห็นพระอินทร์พระพรหม เบ้ย บารมีใหญ่ บารมีสูง มีเบิด ถึงก็เพราะส่ำนั้นแหละ แล้วจั่งว่า ประเภทนั่งหลับตานี่มันมากมาย หลายอย่าง นิมิต นิมิตภาพ นิมิตเสียง นะ ลองฝึกแบบมืนตาให้มันชินเด้อ เฮาสิเข้าใจคำว่าสักแต่ว่าเห็นโดยภายนอก คือเฮาเห็นคนเดี๋ยวนี้ สักแต่ว่าเห็นโดยภายใน คือหาแหล่งที่มาบ่ได้ สักแต่ว่าได้ยินโดยภายนอก คือคนเปิดเพลง เฮาก็ฮู้จักว่าเขาเปิด สักแต่ว่าได้ยินโดยภายใน มันบ่มีแหล่งที่มาของเสียง ละออกให้เบิดเลย โดยบ่ได้ไปสนใจให้ค่า บ่ได้เอานำมาพิจารณาเลย แล้วแต่มันสิเป็น เอาอิหยังเป็นเครื่องอยู่ ลมหายใจ นี่แหละ ลมหายใจเด้อ บ่ต้องไปไหวไปกับมันดอก แนวจั่งซั้น บ่ต้องไปใส่ใจมันดอก ถ้ารู้แล้วไปเกิดใหม่ บ่ต้องรู้หยังดีกว่า รู้บ่ บ่ต้องเกิด เนาะ รู้อยู่กับแค่ลมหายใจเด้อ เว้าแต่เรื่องลมหายใจ ลมหายใจ คนฝึกเป็นแล้ว คนเฮ็ดเป็นแล้ว เขาบ่อยู่กับลมก็ได้บัดนี้ เพราะว่ามันบ่มีอุปาทานอีก ที่ว่าบรรลุไปแล้วนั่นน่ะ เขาบ่อยู่ดอก ความจริงมันนั่นน่ะ มันบ่มีอิหยังสิมากระทบกระทั่งจิตใจเขาเจ้าได้อีกแล้ว แต่ว่าขั้นตอนการฝึกก็ต้องเอาลมหายใจเป็นที่ยึดซะก่อน เหมือนเพิ่นนั่นดอก เขาเจ้าหาวิธีละอารมณ์ ก็เลยเอาลมหายใจนี่เป็นเครื่องอยู่ซะก่อน เอาอานาปานสตินี่แหละ มื้อใดก็เน้นแต่แนวนี้แหละ บ่มีจักมื้อสิบ่เน้นแนวนี้นะ <coughs> ย้ำคำว่าสักแต่ว่าเห็นโดยภายนอก เฮาเห็นวัตถุ เฮาฮู้ว่าคน เฮารู้แหล่งที่มาว่าเขามาจากพุ้นจากพี้ เฮาก็บ่คิด บ่สงสัยหยัง ก็แค่นั้น ผู้หญิงผู้ชายเฮาก็รู้อยู่ในหั้นอยู่ บัดนี้โดยภายใน บางทีมันวาบขึ้นมาเลย มันหาแหล่งปรากฏมาบ่ได้ บ่จักที่มา มันก็บ่ต่างกันดอกกับคนเด้อ ให้แค่นั้น ให้รู้อยู่แค่นั้น อย่าเอาเข้ามาเป็นอารมณ์ เสียงก็เหมือนกัน เสียงก็คือกัน บางทีเสียงฆ้อง เสียงกลอง เสียงโป่ง เสียงตีโป่ง เสียงตีขอรอก็มี มีเบิดเด้ ตีขอรอประชุมกันจั่งซี้ก็มี เสียงตีขอรอ ตีเร่งๆ รัวๆ จั่งซี้ แล้วก็มีเสียงยัวๆ ยัวๆ คือจั่งเขามาไล่จับโจร ไล่จับขี้ขโมยนี่แหม ตีป้อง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  รัวๆ มาเลยเด้ รัวมาเลย เขาเรียกว่าเตกาเตกา ไปทางใด ไปทางใด ไปพุ้นละ พุ้นละ ได้ยินแต่เสียง บ่เห็นรูป อันนี้ ได้ยินแต่เสียง แบบนี้ก็คือกัน บ่ต้องนำมาใส่ใจ ให้ได้ยินซื่อๆ มันหาแหล่งของเสียงมาบ่ได้ ถ้าคือคนเว้ากันโจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊ก เฮาแถวเห็น เอามาเทียบใส่ภายนอก เสียงเขาเว้ากันโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก ความนั้นความนี้ เฮาเห็นอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่คิด อันนี้ก็คือกัน เสียงเขาตีขอรอ ป้อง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  รัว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 นี่ บางทีก็เคาะไม้เด้ เคาะไม้ไผ่แหม แป๊ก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 นั่นน่ะ เฮาก็บ่นำมาคิด เข้าใจบ่ล่ะ เทียบนอกเทียบในแล้ว ว่างเปล่า บ่คิด บ่คิด เพราะว่ามีเครื่องอยู่ อยู่ไส อยู่ลม แค่นี้ อันเรื่องลึกลับซับซ้อนมันมีมากมายมหาศาลโพดดอก เยอะแยะ แต่ว่าเฮาบ่ติดใจใส่ บ่เอาเขามาเว้า คือบ่เอาเขามายึดติดว่าเป็นหูทิพย์ เป็นตาทิพย์ เข้าใจบ่ ทิพย์ก็ไปเกิดใหม่ กูบ่ทิพย์แม่งเด้แนวนั้น เข้าใจบ่ล่ะ จั่งซี้ สิทิพย์ไปหยัง ทิพย์ก็ไปเกิดอยู่แหม เนาะ ละอันใดกันแน่ นี่ ฟังให้ดีๆ ฟังให้เข้าใจ เฮาละอุปาทานเด้ คำว่าอุปาทานคือเฮาเอาสิ่งที่เห็นนี่มาเว้า เว้าแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึก หรือยินดีกับมันว่าต้องแบบนั้น ต้องแบบนั้นน่ะนะ ละอุปาทานจากการได้ยิน จากการได้เห็น อุปาทาน สิ่งที่อุบัติขึ้นนะ ละสิ่งที่อุบัติขึ้น โดยภายนอกและโดยภายในนี่ บ่นำมาปรุงแต่งต่อ ให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ เรียกว่าละอุปาทาน อุปะ อุปะนี่แหม มันไม่ยึด เข้าใจบ่บาดนี่ เห็นก็แค่นั้นแหละ เห็นก็เห็นไปตายนั่นแหละ บ่ได้เห็นไปเป็นดอกนะ เข้าใจว่าสมชายบัดนี้ นั่นแหละ ทำความเข้าใจ ฝึกให้บ่อย ฝึกให้มาก ทำให้ชิน ถ้ามันชินแล้วมันสิบ่สนใจดอก คือถ้าสิเทียบอย่างนั้นคือคำว่าอาหารนี่เนาะ ถ้าบ่อึดแล้วมันสิบ่อยากเด้ ถ้ามันอึดแล้วมันสิอยากเนาะ แม่นบ่ คือหมากม่วงนี่แหละ ตอนมันอึดมันอยาก ตอนของเจ้าของบ่มีนี่ โอ้ย อยากแท้ๆ คือว่าไปลักของเขาเนาะ ตอนของเจ้าของมีเต็มต้นนี่บ่ได้อยากเด้ เหมือนกันกับเฮาฝึกหัดปฏิบัติ เฮาเห็นดูเข้า ดูเข้า รู้ เอามา เลยบ่ได้อยากเห็น แล้วก็เลยบ่อยากนำมาคิดเลย คือกัน อาหารก็คือกัน บ่อึดบ่อยาก บัดนี้มันบ่อึดจักอย่างเด้เฮานี่เนาะ กินรถไฟก็ได้เนาะ ตาสิน <laughs> รถไฟตัวสูบยาด่วนอยู่ <laughs> ถ้ามันบ่อึดแล้วมันก็บ่อยากเอง นั่นแหละ ทั้งรู้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสต่างๆ อยู่จั่งซั้นตลอด ตลอด ตลอด เลยเกิดเป็นความเคยชิน เลยเกิดเป็นความบ่อยากเอง เลยว่าทำให้มาก ทำให้บ่อย เฮาฝึกไปเรื่อยๆ เถอะ แล้วก็โดยไม่ต้องอยากดอก สิ่งที่เฮาคำนึงมากที่สุดคือ เป็นผู้มีสติรู้อยู่ลมหายใจเข้าออกซะก่อน อันนี้เน้น แล้วมันจะค่อยถิ่มไปเป็นเปาะเป็นเปาะเอง มันสิว่างของมันเอง เฮาบ่ได้เป็นผู้ว่าง เฮาเป็นผู้เห็นมันซื่อๆ รู้มันซื่อๆ บ่ได้มีผู้ใดเจตนาวางได้ มีแต่ฝึกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันหน่ายเองดอก คือกินข้าวนี่แหม กินข้าวนี่กินไปเรื่อยๆ เด้ มันจั่งอิ่มเนาะ อันบ่อิ่มก็ฮู้เด้ล่ะว่ามันบ่อิ่มแหม เจ้าของรู้ในความรู้สึกเจ้าของอยู่แหม สิไปตั้งไว้จัก 12 คำดอกกูจั่งอิ่ม บาดมันบ่อิ่มก็มี บาดมันอิ่มก่อนก็มี จึงบอกว่ามันบ่ได้กำหนด อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์กับมัน เฮ็ดไปเรื่อยๆ เวลาว่างว่างเอง กินข้าว กินไปเรื่อย ฮอดเจ็ดคำก็อิ่มก็มี อิ่มมันก็รู้ในเจ้าของนั่นแหละ อิ่มเกินก็มี แน่นท้องก็มีเนาะ คือกันแหละกับนอนบัดนี้ ผู้ใดกำหนดได้ 5 นาทีกูต้องหลับทับ บ่มี ตั้งใจให้มันหลับ มันสิหลับจั่งใด มันคาคิดหลับอยู่หั่นเนาะ มันบ่หลับเด้ มันต้องผล็อยเผลอไปเอง หลับไปเอง นอนก็คือกัน ละกิเลสก็คือกันเด้อ ฝึกเป็นผู้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอด ในลมหายใจมั่ง ในอุณาโลมมั่ง ปีตินั่นแหละ เฮ็ดอยู่แค่นี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมา บัดมันละ มันละไปเองดอก มันลืมเอาเองดอก นั่นแหละ มันสิเป็นคนบ่เรื่องมาก เพราะเฮาอยู่กับตัวเองน่ะ บ่เรื่องมาก ไผสิเว้าความนั้นจ้อๆ แจ๊ๆ ไปล่ะ มันก็บ่ได้ใส่ใจเอามาคิด คือกันล่ะกับเฮาเห็นโดยภายในภายนอกก็ตาม มันบ่ได้ใส่ใจจ้อแจ๊จ้อแจ๊ดอกว่านี่ แค่นั้นแหละ นั่นแหละ จึงบอกว่าทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน ทำให้เป็นดุจดังญาณ มันสิมีเครื่องรู้ของเฮา คำว่าญาณ ญาณแปลว่ารู้ ญาณแปลว่าทัน แปลว่ารู้ แปลว่าเห็น แปลว่าทัน แปลว่าละก็แม่น รู้ปั๊บละปั๊บ นี่คำเว้า เฮ็ดไปเรื่อยๆ เอา สมาทาน